สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาพูดถึงอาชีพรับซื้อของเก่าที่สามารถทำกำไรได้ทุกวันก็คืออาชีพรับซื้อของเก่า ตามร้านรับซื้อของเก่าแล้วก็เอามาแกะนะคะ เป็นของแกะของที่เอามาแกะก็จะเป็นทองแดงติดเหล็ก ทองเหลืองติดเหล็ก สแตนเลสติดเหล็ก มีเนียมติดเหล็ก ประเภทของติดเหล็กค่ะ ก็จะอยู่ในรูปของมอเตอร์ต่างๆ เครื่องต่างๆ สายไฟทุกชนิดค่ะ อยู่ในรูปของแกะค่ะ ไปซื้อตามร้านรับซื้อของเก่าแล้วก็เอาของมาแกะค่ะ ก็จะมีพ่อค้ารับซื้อของเก่าส่วนหนึ่งนะคะ ที่ ใช้วิธีไปหาซื้อตามร้านรับซื้อของเก่า แล้วก็เอาของมาแกะ เอามาแยกขายทองแดงทองเหลืองสแตนเลสอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะทำให้ได้กำไรทุกวันแล้วก็ราคาดีกว่าที่เราซื้อมาแล้วขายไปค่ะ ก็จะมีพ่อค้ารับซื้อของเก่า บางคนที่ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถทำได้ ทุกสถานการณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น โควิดมา3รอบแล้วก็สามารถทำได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ไม่มีผลกระทบใดๆนะคะ สามารถ ทำได้ทุกสถานการณ์ค่ะ ก็คือ ออกไปหาซื้อของเก่าตามร้านวันหนึ่งก็เอามาแกะ 2-3 วัน แล้วก็เอาไปขาย ขายเสร็จก็ไปหาซื้อมาแกะค่ะ ก็ จะมีพ่อค้า ของเก่าบางคนทำแบบนี้นะคะ ก็คือได้กำไรทุกวันค่ะ แล้วก็คนที่จะทำอาชีพนี้ได้นะคะ อย่างน้อยๆนะคะ 1 จะต้องแกะของเป็นนะคะ เช่นแกะมอเตอร์ต่างๆ เพราะมอเตอร์เนี่ยแต่ละแบบเนี่ย หรือแกะมอเตอร์ต่างๆไดต่างๆนะคะ ค่ะ ก็คือจะแกะยากมากมอเตอร์พวกมอเตอร์ไดอะไรอย่างนี้นะคะ ต้องมีความรู้ในการแกะด้วยนะคะ และก็ 2 จะต้องดูของเป็นด้วยนะคะ จะต้องใช้สายตาเนี่ยคำนวณออกมาให้ได้ว่าทองแดงเท่าไหร่เหล็กเท่าไหร่ขายแล้วจะได้กำไรเท่าไหร่นะคะ เราจะต้องคำนวณให้เป็นด้วยนะคะ ถ้าเราแกะของไม่เป็นดูของไม่เป็นนะคะ ตรงนี้เราก็อาจจะขาดทุนได้นะคะ ช่วงแรกๆนะคะ ก็คืออาจจะเจ็บตัวได้นะคะ กว่าจะได้กำไรนะคะ ก็คือ ก็อาจจะแบบขาดทุนอะไรอย่างนี้นะคะค่ะ ก็อาจจะเจ็บตัวนะ บอกตรงๆเลยว่าคนที่ ทำของเก่าช่วงแรกๆนี่นะคะ ถ้าไม่มีความรู้ในการดูของหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็จะเจอของปลอมนะคะ ของเทียม เจอลูกค้าเอามาหลอกบ้างบางทีนะคะ กว่าจะเข้าที่เข้าทางนี้นะคะก็คือเจ็บตัวเยอะเลยนะบางคนค่ะ อย่างเช่นทองแดงนี่นะเขาเอาชุบลวด มาเอาไม่ใช่ ลวดเอาชุบทองแดงมาขายแล้วมาหลอกว่าเป็นทองแดงนะคะ ตัวเองนี่ก็เคยเจอค่ะเคยเจอนะคะค่ะ มีทั้ง ลูกน้องซื้อไว้ถึง 2-3 ครั้งเลยนะคะทั้งที่ เคยเจอกับตัวเองแล้วนะคะแล้วก็ ลูกน้องก็ซื้อไว้ถึง2 ครั้งเลยนะคะ ก็หมดไปหมดไปประมาณ 2-3 หมื่นช่วงนั้นนะคะค่ะก็เคยเจอลวดชุบทองแดงนะคะ ลวดชุบทองแดงใช่แล้วก็เคยเจอสแตนเลสอินเดียนะคะราคาเดียวกับเหล็กเลยค่ะ ซื้อไว้โอ้โหแบบ เอาไปขายที่ไหนขายไม่ได้เลยสแตนเลสจนแบบตอนมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะเข็ดเลยเรื่องซื้อสแตนเลส ไปซื้อสแตนเลส เขาเรียกสแตนเลสเทียมนะคะราคาจะแพงกว่าเหล็กไม่กี่บาทนะคะ ค่ะ ก็คิดว่าเป็นสแตนเลสเอาไปขายที่ไหนขายไม่ได้เลยตัดสินใจขายราคาเดียวกับเหล็กเลยค่ะเพราะว่าสแตนเลสเนี่ย บางทีอ่ะ เขาก็จะตัดเป็นเศษเศษเนี่ยนะมันจะคมมากเลยนะถ้าเราเดินไปถูกหรืออะไรเงี้ยเลือดออกเลยอะไรเงี้ยก็คือเขาเรียกอะไรเศษสแตนเลสอ่ะค่ะ นั่นแหละก็คือสแตนเลสอินเดียบางคนก็เรียกสแตนเลสอินเดียบางคนก็เรียกสแตนเลสเทียมค่ะ ราคาจะแพงกว่าเหล็กบาท2 บาทตัวเองเนี่ยตัดสินใจขายไปในราคาเหล็กเลยเพราะว่ามัน บางชิ้นมันก็ทำให้แบบ คมมากอะไรอย่างเงี้ย ก็คือดูไม่เป็นช่วงแรกๆนะคะค่ะ ก็ อยากจะมาแนะนำว่าสำหรับคนที่อยากจะทำอาชีพนี้จริงๆนะคะแล้วไม่อยากเจ็บตัวนะคะ ไม่อยากจะต้องมาลองผิดลองถูกนะคะก็จะมีคอร์สสอนนะคะ ก็คือ9เทคนิค ของเก่าทำกำไรได้วันละ 1,000-2,000 เนี่ยค่ะ นะคะก็คือจะอยู่ในคอร์สนี้นะคะสำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้อยากจะเริ่มต้นนะคะว่าจะทำอาชีพรับซื้อของเก่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะก็จะ สอนตั้งแต่แบบไม่เป็นนะคะจนสามารถ ประกอบอาชีพนี้ได้เลยนะคะก็จะอยู่ใน9เทคนิค ของเก่ากำไรวันละ 1,000-2,000 นะคะค่ะ สำหรับคนที่สนใจนะคะก็ทักมาได้นะคะคอร์สนี้ราคาก็จะอยู่ที่990 บาทค่ะ ก็คือ สอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยจนสามารถทำอาชีพนี้ได้เลยนะคะ คือช่วงที่เราดูของไม่เป็นเนี่ยนะคะ เราจะซื้อของผิดถูกตลอดเลยค่ะ บางทีซื้อ เหล็กบางเป็นสแตนเลสนะคะ อันนี้ซื้อกับตัวเองเลย ช่วงแรก ลูกค้ามาขายเขาบอกว่าเป็นสแตนเลสนะคะ จริงๆมันคือเหล็กบางค่ะ คือตอนนั้นเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยซื้อผิดซื้อถูกหมดเลยค่ะ กว่าจะเข้าที่เข้าทางนะคะ ก็ เสียไปเยอะเหมือนกันค่ะ คือซื้อของผิดถูกด้วย แล้วก็มีคนเอามาหลอกด้วยค่ะ สำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้นะคะ อยากจะทำอาชีพนี้นะคะ ก็ทักมาได้นะคะ และช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ ของเก่ามีราคาสูงมาก เช่นทองแดงนะคะ ทองแดงเนี่ยในรอบ 5-6 ปีเนี่ยไม่เคยราคาสูงขนาดนี้เลยนะคะ ช่วงนี้ทองแดงจะอยู่ที่ราคา 300 กว่าบาทเลยนะคะ จริงๆไม่เคยขึ้นถึงขนาดนี้เลยนะคะค่ะ ตอนนี้ราคาทองแดงอยู่ที่ 300 กว่าบาทเลยทองแดง ปอกสวยนะคะ ทองแดงช็อตนะคะ คือทองแดงเนี่ยเขาจะห่างกันราคาเนี่ยนะ อันดับหนึ่งเลยคือปอกสวย นะคะ ก็จะแพงกว่าช็อตเนี่ยประมาณ 5 บาทหรือ 7 บาทแต่ละร้านนะคะ แล้วช็อตเนี่ยก็จะแพงกว่าทองแดงใหญ่เนี่ยประมาณ 5 บาทหรือ 7 บาทนะคะ แล้วก็มาทองแดงเล็ก ก็จะถูกกว่าทองแดงใหญ่เนี่ยประมาณ 5 บาทหรือ 7 บาท ก็คือจะเรียงลงมา ทองแดงเนี่ยจริงๆแล้วก็จะมีอยู่ 4 ประเภทนะคะ แต่มีอีกประเภทหนึ่งก็คือทองแดงเผานะคะ ทองแดงที่แบบ เส้นเล็กเส้นน้อยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเอาไปเผา นั่นจะกลายเป็นทองแดงเผาก็เหมือนมีอยู่ 5 ประเภทใหญ่ๆนะคะ จริงๆก็คือถ้าไม่เผาเนี่ยจะมีอยู่ 4 ประเภทค่ะ ทองแดงนะคะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะค่ะ สำหรับคนที่สนใจก็ทักมาได้นะคะ อยากเรียนรู้ ทำธุรกิจอาชีพรับซื้อของเก่านะคะค่ะ ก็จะอยู่ในคอร์ส 9 เทคนิค ของเก่าทำกำไรวันละ 1,000-2,000 นะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ